สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวสินค้าเข้าใหม่นะครับกับรถแทรคเตอร์ ยันม่านะครับเป็นยันม่า EF453T นะครับผม45แรงม้านะครับ คันนี้นะครับปรับสภาพให้ใหม่นะครับ เก็บงานสีนะครับชุดใบมีดด้านหน้านะครับสีฝากระโปรงนะครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยนยางให้ใหม่4เส้นเลยนะครับคันนี้มาพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับเป็นชุดใบมีดดันดินหน้าคานล่างนะครับแล้วก็ด้านหลังเป็นงานโรตารี่นะฮะ เมตร80นะครับ เนี่ยเก็บงานสีให้สวยงามนะครับเรียบร้อยละเอียดไม่เลอะเทอะนะครับ นะฮะ ทุกชิ้นงานก็ถอดแล้วก็เก็บงาน ไม่ได้ทำ กับตัวรถนะครับมันจะเลอะเทอะนะครับชั่วโมงการทำงานนะครับอยู่ที่ 1,800 ชั่วโมงนะครับ คันนี้จดทะเบียนปี52นะครับเล่มทะเบียนพร้อมนะฮะ ปรับเปลี่ยนนะครับโซ่ข้างสลักแขนลากสลัก แขนตั้งแขนเกลียวนะครับ เก็บงานให้เรียบร้อยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันของเหลวเรียบร้อยนะครับ ระบบทำงานได้ปกตินะครับเครื่องยนต์4สูบนะครับ Direct Injection นะครับ45แรงม้านะครับเครื่องระบบเกียร์นะครับ9เกียร์เดินหน้า9เกียร์ถอยนะครับตามสไตล์ของยันม่าเขานะฮะ คันนี้ใบมีดด้านหน้าคานล่างพร้อมงานโรตารี่นะครับราคาอยู่ที่ 315,000 บาทนะครับ 315,000 นะครับยางใหม่4เส้นเลยสวยๆนะฮะ เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูนะครับ ระบบทำงานได้ปกตินะครับลูกค้า สนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ ตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับแล้วก็สาขา2บ้านท่าค้อตำบลวังบัวนะฮะ มาทดลองขับนะครับใครที่ชอบรถแทรคเตอร์ยันม่านะครับ45แรงม้านะครับนี่ฮะเชิญได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับตอนนี้เข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับ ปรับสภาพให้เรียบร้อยนะครับ สวยๆกันเลยทีเดียว นะฮะก็โทรสอบถามที่เบอร์ 0875223883 นะครับเป็น ID Line นะครับลูกค้าที่ชมผ่านทาง YouTube หรือ Facebook นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ 315,000 นะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมโรตารี่นะครับยางใหม่4เส้นรถจดทะเบียนปี 52 เล่มทะเบียนพร้อมนะครับกับยันม่า45 แรงม้านะครับครั้งหน้าจะเป็นสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ